อันนี้เป็นพัสดุที่เพื่อนผมส่งมาให้นะครับ ส่งมาเมื่อวานตอนเที่ยงถึงเลยครับผมจากนครสวรรค์ เพื่อนผมทำแหนมขายนะครับผมใครสนใจอุดหนุนก็อุดหนุนได้นะครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ ว่าข้างในเป็นยังไงห่อละไม่แพงครับผม เพื่อนชื่อโกะนะครับ ณัฐพลช้างเผือกนะครับผมสนใจอุดหนุนได้นะครับ โอ้นี่ครับห่ออย่างดีครับผม วันเดียวถึงครับทำเมื่อวานใหม่ๆเนี่ย วันนี้ก็คงเปรี้ยวพอดี ทอดกินกับไข่หรือจะกินสดๆเลยก็ได้อร่อย ไม่เสียรสชาติครับผมบ้านอยู่ตลุกนะครับเปิดร้านอยู่หลังวัดนะครับ ใช้ได้เลยกลิ่นออกมาเลยครับผม กลิ่นเปรี้ยวออกมาเลย รับประทานได้เพื่อนๆดู เปิดให้ดูหน่อยดิ ปึ๊บ โอ้โหนี่ครับผม
อืม
น่ากินมาก กินได้เลยเนี่ย อร่อยครับ อร่อยอร่อย อย่าลืมอุดหนุนกันนะครับผมขอบคุณครับ ไม่ต้องมีอะไรมากมายนะครับผมแหนมที่เพื่อนส่งมาให้ครับผม แกะ ห่อแล้วไม่แพงนะครับผมเพื่อนๆคนไหนอยากอุดหนุนได้นะครับผม โหอันนี้คงจะ อาจจะเปรี้ยวแล้วนะ รสชาติมัน กับข้าวเหนียวเลยห่อหนึ่งครับร้อนๆข้าวเหนียวร้อนๆครับผมไม่ต้องกับข้าวอะไรเยอะแยะมากไม่ต้องอะไรมากมาย ชีวิตจ้ำลงไปเลยครับผม กินเสร็จแล้วกินพริกตามครับ เป็นอะไรที่ลงตัวมาก ในแหนมมันจะมีหนังหมูมันจะหนึบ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  พริกตามครับ1 เม็ด เพื่อนๆคนไหนอยากอุดหนุนนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อ เอาไว้ให้นะครับผมคลิปนี้ผมก็จบแค่นี้ครับขอบคุณครับ